คนที่จะติดต่อมาหาคุณในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เขาคนนั้นจะเป็นใคร เช็คพลังงานของตัวคุณกันก่อน มีภาวะความเป็นผู้นำนะคะ ในช่วงนี้คิดมากคิดเยอะเหมือนมีเรื่องราวที่จะต้องจัดการค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน ต้องเป็นผู้นำครอบครัวเป็นหัวหน้าเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นการนำทีมหรือเป็นแกนนำหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้านะ เพราะว่า มีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องให้ตัดสินใจเยอะเหมือนกัน บางครั้งอะร่างกายก็ไม่ไหวจิตใจก็อ่อนแอมากๆเงี้ยค่ะ ในช่วงนี้นะคะเป็นในลักษณะประมาณนี้อะแล้วคนที่จะติดต่อมาหาคุณในเดือนธันวาเนี่ยเขาคนนั้นจะเป็นใคร อือฮึ เป็นคนใหม่ๆในชีวิตของคุณ เป็นคนใหม่ๆที่อาจจะมาจาก เพื่อนแนะนำ เป็นคนรอบข้างแนะนำมาให้รู้จักนะคะ เป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเพื่อเติมเต็มหัวใจของคุณ เข้ามาเพื่อที่จะรักษาเยียวยาหัวใจของคุณ พูดง่ายๆว่าเป็นคนใหม่ๆที่จะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ แล้วก็ไพ่ที่ขึ้นมาก็ยังบ่งบอกว่าความสัมพันธ์หรือว่าโอกาสที่จะได้พัฒนาต่อ ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้สูงเหมือนกัน คนคนนี้เป็นคนไกลได้เหมือนกันนะคะ ต่างชาติต่างภาษา เป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนที่อยู่ในกฎในเกณฑ์อยู่ในระเบียบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้